สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญกับสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ด้วยพระวิสัยทัศน์ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญต่อการรณรงค์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งของประชาชนและสัตว์เลี้ยง รวมถึงสัตว์จรจัด ด้วยการส่งเสริมให้เข้าถึงการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน ภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่คนและสัตว์สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ทำให้เสด็จไปทรงงานด้วยพระองค์เอง ในการออกหน่วยร่วมกับทีมสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักงานปศุสัตว์ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ในนามของหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ด้วยทรงตระหนักถึงสุขภาพของคนและสัตว์ รวมถึงความสำคัญของโรคคนที่ติดต่อมาจากสัตว์ เช่น โรคพิษสุนัขบ้า อีกทั้งโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคที่มีแหล่งกำเนิดมาจากสัตว์ ดังนั้นการให้ความสำคัญกับสุขภาพสัตว์ก็เป็นการป้องกันและศึกษาหาแนวทางในการรักษาสุขภาพของคนด้วยเช่นกัน ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีการผลิตยาหรือวัคซีนสำหรับสัตว์ที่เพียงพอที่จะนำไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของวัคซีน ยาและเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหารด้วย เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีการเลี้ยงปศุสัตว์เพื่อการบริโภคภายในประเทศ และมีการส่งออกมูลค่านับแสนล้าน หากสามารถผลิตวัคซีนและเวชภัณฑ์ใช้เองได้ภายในประเทศ ก็จะส่งผลดีด้านความมั่นคง ในเรื่องของการผลิตอาหารของประเทศไทยด้วย สำหรับสัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความใกล้ชิดกับคน การดูแลสัตว์เลี้ยงให้มีสุขภาพที่ดี ไม่เป็นโรค ก็ส่งผลดีกับผู้เลี้ยง โดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้าที่มีอันตรายร้ายแรง ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ ต้องอาศัยการนำเข้าเมื่อเกิดวิกฤตโรคระบาดเช่น โรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้การผลิตวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าน้อยลง ทำให้เกิดการขาดแคลน ส่งผลให้จำนวนสัตว์ที่ติดโรคพิษสุนัขบ้ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น มีสถิติคนเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเพิ่มขึ้นเช่นกัน หากไม่มีวัคซีนใช้ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างเพียงพอ ก็จะทำให้ประเทศไทยไม่สามารถกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตั้งพระปณิธานไว้ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งจะต้องดำเนินการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมวไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบจากประชากรทั้งหมด รวมทั้งการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง ร่วมกับการควบคุมประชากร สุนัข แมวจรจัดอย่างเป็นระบบ ตลอดจนการบริหารจัดการศูนย์พักพิงสัตว์ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ ดังที่ได้ส่งดำเนินการเป็นต้นแบบไว้แล้ว ที่ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เพื่อลดปัญหาสุนัขจรจัด โดยมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลทิพย์พิมาน สนับสนุนหมุนเวียนมาคอยช่วยดูแลสุขภาพของสุนัขอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการมีวัคซีนเวชภัณฑ์ในสัตว์ที่มีคุณภาพและมีจำนวนปริมาณเพียงพอต่อการควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า คือความมั่นคงทางยาของประเทศไทย จึงได้นำมาสู่การเสด็จไปทรงงานณเมืองชิงตาว สาธารณรัฐประชาชนจีน ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทอดพระเนตรงานณบริษัทชิงตาว เย่ไบโอ ไบโอเอนจิเนียริ่ง จำกัด หรือชิงตาว อี้บาง เซิงอู กงจื้อ อยู่เซียน กงซือ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตยาและวัคซีนสำหรับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐประชาชนจีน มีการผลิตวัคซีนและเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ ทั้งสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์ เพื่อส่งนำทีมสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ศึกษาเรียนรู้ถึงขั้นตอน กระบวนการ เทคโนโลยีการผลิตวัคซีน และเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์อย่างละเอียด และทรงแสวงหาความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือความร่วมมือการจัดตั้งและผลิตวัคซีนสำหรับสัตว์ในประเทศไทยร่วมกับสาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองชิงตาวสาธารณรัฐประชาชนจีน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริล้วนแต่ก่อเกิดประโยชน์แก่ราษฎรไทยทั่วทุกพื้นที่ ซึ่งหน่วยงานต่างๆได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานเสริมสร้างความรู้สู่การมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน
การดำเนินงานเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเป็นสิ่งสำคัญที่หน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริ มุ่งดำเนินงานถ่ายทอดองค์ความรู้แนวพระราชดำริต่างๆและขยายผลสู่การปฏิบัติเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนอย่างยั่งยืน โครงการฝึกอบรมนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริหรือนบรรุ่นที่สิบเอ็ด ซึ่งสำนักงานกปร.จึงได้ร่วมมือกับสำนักสิริพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ดำเนินการฝึกอบรมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าร่วมอบรมรวม ห้าสิบสี่ คน ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการฝึกอบรมได้ขยายผลผ่านกิจกรรมโครงการศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ สร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่แม่น้ำเพชรบุรีแก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเยาวชนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพื่อให้เยาวชนเข้าใจถึงที่มาของการมีน้ำอุปโภคบริโภคการเก็บรักษาให้มีน้ำเพียงพอการป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมตลอดจนการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยสู่แม่น้ำ กิจกรรมโครงการในครั้งนี้ได้นำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายแห่งในจังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่พื้นที่บริเวณต้นน้ำคือต้นแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณกลางน้ำคือพื้นที่รับน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีเพื่อนำมาใช้ในการเกษตรกรรมตลอดจนการอุปโภคบริโภคและปลายน้ำคือปากแม่น้ำเพชรบุรีรวมทั้งพื้นที่ระบายน้ำก่อนออกสู่ทะเล เรียงร้อยผ่านหัวข้อจากภูผาสู่มหานาที แม่น้ำเพชรบุรีแสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการบริหารจัดการน้ำตามลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีเพื่อเป็นแนวทางช่วยให้ราษฎรและเยาวชนในพื้นที่มีความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของการบริหารจัดการน้ำที่ถูกต้องพร้อมที่จะสืบสานโครงการต่างๆในพระราชดำริตระหนักถึงการรักษาทรัพยากรในพื้นที่ท้องถิ่นของตนเองและนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน
ที่สำคัญหลังจากที่เราออกมาลงพื้นที่ทั้งหมดแล้วอ่ะเราก็จะให้ศูนย์เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่จะไปสอนเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยได้รู้พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านกระบวนการเรียนรู้จากการทำจริงๆแล้วก็พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สื่อผ่านภาพวาด ซึ่งก็จะ ในภาพนี้ก็อธิบายเป็นร้อยเป็นหมื่นล้านกรณียกิจ
นับได้ว่าการจัดทำโครงการดังกล่าวมิใช่เป็นเพียงโครงการพัฒนาตัวอย่างในระดับพื้นฐานตามเงื่อนไขของหลักสูตรที่ประสงค์ให้น้อมนำแนวคิดทฤษฎีหลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปฏิบัติสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาแต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้แนวคิดทฤษฎีหลักการทรงงานและเผยแพร่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกแห่งหนึ่งอันจะช่วยขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ